เกมเรียกว่ามัธยมบราซิลครับเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลนะครับชิงแชมป์เจ็ดสีปีนี้ครับเรามาอยู่กับตัวตึงของกันทรารมณ์จาก อี พี แรกครับเขาคือนัทคิ้วแตก <laughs> เป็นไงบ้างนะพี่เป็นไงเล่นเป็นไงบ้าง
ครับเล่นวันนี้เล่นดีครับ
เล่นดีเลยเหรออ่ะวันนี้ต้องยกความดีให้ใครอ่ะถ้าเล่นดี
ให้พี่ วุฒิครับ
ชื่ออะไรนะ
พี่วุฒิครับ
พี่พุทธเขามีแฟนหรือยัง
น่าจะมีแล้วครับ
อ่ะถ้ารู้แสดงว่าเอ็มคนสอบสอบรู้สอบเห็นแน่ๆเลย <laughs> เอาเป็นว่า ขอแรงใจกองเชียร์มัธยมบราซิลเราหน่อยว่าวันอาทิตย์นี้นะครับมาเชียร์กันให้เต็มสนามศุภขอกำลังใจทางบ้านหน่อยที่เป็นคนอีสานอยู่กรุงเทพเรา
ครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆให้มาชมที่สนามศุภกันเยอะๆนะครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้อยากฟังเพลงเด็ดของกันทรารมณ์มาเพลงอะไรอ่ะวันนี้มีเพลงเด็ดไหม มีไหมเพลงเด็ดไหมเมื่อกี้ร้องร้องเพลงอะไรกัน
เพลงอะไรดิเดี๋ยวว่า
อ่าเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยเอาเฮ้ยเอามามามาเอาหน่อยเอาหน่อยมามาขอฟังเสียงหน่อยคนนี้อ่ะถือไมค์ถือไมค์คนหนึ่งเลยเดี๋ยวเพื่อนจะตีกลอง วันนี้ครับ นะครับอย่างที่บอกครับศรีสะเกษไม่ได้มีดีเฉพาะสับปะเลอครับเขามีคือโรงเรียน กันโรงเรียนเลยนะ ไม่ดังในโรงเรียนเลยนะ โอ้โหเอาเอาละมาฟังเสียงเชียร์ของกันทรารมณ์นะครับสามสี่ เพลงอะไร โอ้โหปรบมือเลยครับแม่ วันอาทิตย์ครับห้ามพลาดด้วยประกาศของโปรครับ สิบนาฬิกาสามนาทีครับเจอกันที่สามสุภาษาครับกับโรงเรียน กับโรงเรียน กับโรงเรียน ครับบอกเลยว่าส่งเสียงเรียกครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสานอยู่ใสครับมาเชียร์กันหลายๆเด้อ